เคยชนมีแต่ทะเลาะกับฟุตบาท
โอ้มาแล้วครับรถบ้านๆนะ
ตอนจอด
ฮะเวลาจอดแค่ทะเลาะกับฟุตบาท
จ้ะ
เออ
ทะเลาะกับฟุตบาท
เออทะเลาะกับฟุตบาทเนี่ยสเกิร์ตตัวล่างนะครับ
หนูลืมว่ามัน
อืม
อันนี้ตำเนาะหนูก่อน
อ้าวรถบ้านๆรถบ้านๆเลยนะครับ ก็ นำเสนอรถเก๋งวันนี้ทั้งรถกระบะรถเก๋ง ตัวนี้จะเป็นของ Ford รถใช้งานทุกวันนะครับ ใช้งานทุกวัน Ford Fiesta ป่ะนะ ซื้อไปอย่าง
โฟกัสค่ะ
Ford Focus Ford Focus Ford Focus 5ประตู Ford Focus 5ประตู Ford Focus 5ประตู เอามาสตาร์ทให้เบิ่งแน่เบิ่งห้องเครื่องด้วยนะเจ้าของรถ
อ่าสตาร์ทมา
ภายในห้องโดยสาร
การสตาร์ทมันก็เลย
กดสตาร์ทเลยวะนะ
จ้า
จะเหยียบยังปะ
มีกุญแจ
จึ้มเล่นปะ แล้วก็เปิดฝากระโปรงผมนะเปิดช่วงไหนฝากระโปรง
อันนี้มัน
แบตจากออนจังหน่อย เครื่องดีแอร์เย็นไหมเปิดดู จึ๊บ
ได้ละ รหัสตัวนี้มัน แบตมันหลุดหรือมัน ต้องไปตั้งรหัส
โอ้ต้องไปตั้งไหม
ครับ
จดไว้ในคู่มือเอาไว้เติม ไปหา
เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ รถใช้งานทุกวัน ภายใน ห้องโดยสาร Ford Focus Ford Focus
ปรุงหรือยัง
ฝากระโปรงเปิดช่วงไหนนะ
ใส่กุญแจเปิดครับ
ใส่กุญแจเปิดป่ะเอาลองเปิดฝากระโปรง โอ้
อันนี้
มันก็คือรถทั่วไป
ใส่กุญแจ
โอ้ต้องมาเปิดนี่
ครับ
โอ้ safety นะ เครื่องยังไม่เคยแกะเนาะ นี่ครับ ภาพเครื่องโดยรวมนะครับเป็นเครื่องยนต์หัวฉีด ใช้งานได้วิ่งทางไกลสบายแล่นทางไกลสบายเยอะ
ครับ
แล่นมาแต่ชลบุรีพุ่น
ครับมาจอดที่ไม่
โอ้รถเพิ่นมีหลายคันนะครับก็เลยมุ้ยหม่องจอดแล้ว มารีวิวให้น้อย FC ป่ะ สภาพโดยรวมสีก็ใช้ได้นะครับ ภายในห้องโดยสารด้านข้างคนขับ นะด้านนี้เมื่อกี้มันมืด นะ โดยรวมก็ใช้ได้ แต่รถไม่ได้ล้างถ้าล้างจะใสอยู่ ระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้า สภาพยาง 80% ใช้ได้ ใครหารถเก๋งรถบ้านนะครับ หารถเก๋งรถบ้านรถเก๋งรถบ้าน ที่ตั้งนี้จะอยู่ที่บ้านหนองโนเนาะบ้านหนองโนอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ หนองโนหนองโนคุมหน่อย เอาตีเป็นหนองโนห้องนี่แล้วรถไม่ใช่ คือบ้านหนองนี่ยัง เอา เปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับเจ้าของรถเนี่ยมาไหม มา ถ้า FC เพิ่น
ราคา69,000
ตั้งไว้อยู่ 69,000 เนาะ
ครับผม
69,000 69,000เอาเปิดโทรเพื่อนให้นะ
065
065
268
268
9894ครับ
9894 นะครับ9894นะนั่นก็สนใจเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ครับ
Ford Focus สภาพสวย
ปี 2010ครับ
รถปี 2010 รถปี 2010 รถปี 2010เอาสตาร์ทเบิ้งจังหวะเบิ้งของเครื่องดิ รถจอดไว้ว่าบ่ค่อยได้ใช้เพิ่นแล่นตลาดรถเพิ่นก็มีอยู่2คันเนาะ บ่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แบตจากอ่อนนิดหน่อยแบตอ่อนนี่นะ แบตอ่อนแบตอ่อน นี่ แบตมันอยากลาก แบตมันอยากอ่อนนี่นะที่มันแอกแอกแอกนะ มันแบตอ่อนหรือว่ารถมันตั้งติดยากอยู่แล้ว
บ่ครับ <laughs> อ่อน
แบตมันอ่อน
ครับ
แบตมันอ่อน
มันบ่ได้แล่นมันก็
รถบ่ได้ขี่ซึ่งน้ำมันมันสิเบิดบ่นะ
แต่แบตมันบ่ได้แล่นมันบ่ได้ชาร์จแบตก็ได้2-3 เดือน
จอดไป 2-3 เดือนแล้ว
ครับ มันบ่ได้แล่นแต่เขาก็เลยสตาร์ทแบตมันบ่แห้ง
บ่ค่อยได้ขี่ สนใจยังไงก็ค่อยโทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะครับ บ้านหนองโนอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี โอ้ วิ่งทางไกลสบายสบายเครื่อง ADI วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เอาปิดฝากระโปรงเบิ้งสมรอป่ะนี่ สมรอสมรอรถบ้าน เจ้าของขายเอง อย่างรออย่างงาม สนใจยังไงก็ทักมาเลยแล้วครับวันนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้โอเคขอบคุณครับ